กดแล้ว
เอาเหรอ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งนะคะไปวันนี้เรามาเลือกตั้งเราเลือกตั้งเสร็จแล้วนะคะทุกคน
ไป เราจะไปไหนต่อ
แบบลมแรงมากเลย
เราจะไปเดินตลาดนัดต่อนะคะ เราจะไปดูว่ามีเบ้าไหม
เฮ้ยว้าวไปซื้อสาธิต
ของเล่นนะคะอุ้ยกี่บาทวะ พวกม้าเนี่ย
ไหนนะ
<laughs>
39 บาท เอาบ่ เฮ้ยนี่กระปุก นี่เราเอาไปเจาะแล้วก็ใส่รถนะคะ
สรรหาอีกแล้วนะทุกคน ก็ตลาดนัดนะคะ มาดูสาวนุ่นจะซื้ออะไร ไม่ซื้อแล้วค่ะทุกคนเดินเฉยๆ
พอดีแล้ว
<laughs> พ่อค้ายังทักอ่ะทุกคน
มาจากในป่า
ดูรองเท้านะคะ ชุดอลังการไม่พอรองเท้ายังอลังการกว่าอีก
หนาวแล้ว พ่อมีอะไรบ้าง พ่อค้าคะ นี่เท่นี่
<laughs>
ซื้อมาจากอะไรนะ Shopee
พ่อค้าตอนนี้พ่อค้าก็สนใจชุดนะคะถามว่าซื้อมาจากไหนนะคะราคาเท่าไหร่ พ่อค้าสนใจนะคะ
แต่ลมหนาวมาก นี่เดี๋ยวซื้อนี้ดู
ตกลงเอายัง
ฮะ
อุ้ยถ้าเอาแบบนั้นนี่เอาพวกไดโนเสาร์ดีกว่าไม่เคยมี
เอาเนี่ย
พวกผักอันนั้นมีเยอะแล้ว
เฮ้ยซื้อหุ่นยนต์ไปให้ไอติม
หักแขนหักขาหมดพอดีของ
เฮ้ยนี่ เฮ้ยรถดำเฮ้ยเท่ว่ะ
อันนั้นมันรถอันนั้นตัว
รถเกรด เฮ้ยนี่รถขนไมคโคร
<laughs> นู่แมคโคร ตอนนี้ก็เลือกซื้อของเล่นให้หลานอยู่นะคะ
นี่แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะตัดใส่อันนี้มันก็จะหลุด ซื้อให้ไอติม
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
เนาะ40 บาท มีลูกมันด้วย
รถดำนะคะ
ซื้อไอ้เป่าๆ
ไม่มันเป็นน้ำสไลด์
เขาพูดดังไป มีรถโม่ปูนด้วย เอาเนี้ย
เอาคนละสีว่ะ เออ จังสละ
ครับไม่เป็นไรนะขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็ได้ของเล่นแล้วนะคะ
งั้นเอา2,040 บาทใช่ไหม
ใช่ ซื้อไปเล่นเอง
โอเค
ไป
อ่ะ
เดี๋ยวพาจิวไปเล่นรถตัก
ไปค่ะ ไปต่อทุกคน นี่เดินไปเดินมารองเท้าก็คาดว่าน่าจะเข้าบ้านไม่ได้แล้วนะทุกคน
เดี๋ยวไปซื้อว่าวก่อน
ไปซื้ออะไรต่อไป
เดี๋ยวเราจะซื้อว่าว
เดี๋ยวเรื่องกว่านั้นค่อย ไดโนเสาร์บุกบ้านนะคะ <laughs> มีไหมไม่มี ไม่มีค่ะทุกคนไปต่อ โอ้โหโอ้โหไดโนเสาร์เข้าหมู่บ้านนะคะ ทุกคน เราเจอไดโนเสาร์เข้าหมู่บ้าน
ไปเดี๋ยวเราจะบินกลับบ้านนะขึ้นรถเร็วๆ
ดูห่างนะทุกคน ห่างเข้าเรานี่ก็ช่วยไม่ได้นะคะ เราจะเหาะกลับบ้านนะคะ
ห้ามนั่งทับหางเดี๋ยวร้องเอ็กเอ็ก
เราแอนแอนกลับบ้านก่อนนะคะ
ซื้อที่ไหนซื้อว่าวะ
ร้านยาเก็ตไง ไก่โพด โนโน ไดโนเสาร์คอขาด เนี่ยลมๆอย่างเงี้ยวิ่งบ้านมาดีดี เสือมาทำงาน เดี๋ยวมันเชื่อตัวเอง นั่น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  รอซอส ซอสถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน
มีตูดเอ้ยทำไมมันมีซิปเอ้ยด้วยเขาตามได้ด้วยอ่ะ
ตุดขี้นะคะ
เท่มากเลย
ใครสนใจชุดนี้ก็สั่งซื้อได้ที่ Lazada Shopee นะคะ
นี่แรกรถมาสองคน เอามาให้กิน
ตอนนี้หลานก็นอนอยู่นะคะ
เราเจอสตีฟ ทุกคนเราเจอสตีฟ ไม่รู้
ไม่เห็นอยู่นั่น
นี่ไง
นี่ไงมันมาแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่องแม่น้อยจริงด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ทุกคนเราเจอสตีฟนอนอยู่
ลง
ดูสิ ดูสิมันน่ารักมากๆรักมากๆเลย เรียกถ่ายรูปอะถ่ายตรงแดดอะ
เอามาค่ะ
เออว่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูเสเล็กทำอะไรก่อน ช่างชาติมาทำอะไรคะช่าง บางฝืนก็ถอดนะคะ
เป็นปูน
ดูคนเจ็บนะคะ คนเจ็บค่ะ คนเจ็บขาไม่เข็ด ก็ยังทำงานต่อนะคะ ยังเชื่อมต่อจ้า ดู เขาทำบังโคลนใหม่นะคะนี่ บังโคลนเป็นเหนะคะ ขาฉีกเลย เย็บไปหลายเข็ม อะไร ค้อน ไอซาดค้อนแน่ ไป ก็สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับสาวนุ่นดั้มซิ่งด้วยนะคะ